สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีมังกร คนที่เกิดเดือนมกราคม หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆเลยนะคะ แค่แค่คุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมังกรก็รับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆไปเนาะ ในศาสตร์พรหมญาณเนี่ยเราไม่ได้ เอ่อหมายถึงว่าไม่ได้คิดเยอะนะคะ ถ้าคุณเกิดเดือนนี้ก็เดือนนี้นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แบ่งแยกเยอะ แต่จริงๆมันมีหลายศาสตร์ในการจัดลำดับว่าคุณเกิดวันไหนหรือว่าลัคนาอะไรในการเช็คนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณอยู่มังกรหรือแม้แต่ลัคนามังกรก็รับฟังได้เลยนะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนสิงหาคม การงานการเงินแล้วก็ความรักเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ ขอพระมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีมังกร การเงินของชาว ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ การงาน การงานชาวราศีมังกรนะคะ เป็นอย่างไร อ่า การงานดีพระพฤหัสบดีเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยพระพฤหัสบดีเลย คือการพัฒนา การเรียนรู้ การสอบแข่งขัน การเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่เมตตานะคะ ช่วงนี้มีเมตตามหานิยมนะคะ แต่สิ่งที่อยากเตือนนะคะ ก็คือเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์ของเราอาจจะหงุดหงิดง่ายในช่วงนี้บางจังหวะเราอาจจะต้องเลือกในเดือนสิงหาคมปักแรกนะคะ เราจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่เราทำอยู่นั้นมันถูกต้องหรือยัง หรือว่าเราจะเลือกทางไหนดี เอาดีไหมตำแหน่งนี้ หรือว่าไปดีไหมกับงานใหม่ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ แต่ในความว้าวุ่นวุ่นวายนั้น เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้และสำเร็จได้บนความว้าวุ่นใจ เออ ว้าวุ่นใจ เอ๊ะ จะได้จะได้หรือไม่ได้ ตำแหน่งนั้นจะสอบผ่านหรือเปล่า แต่ถ้าคุณตั้งใจก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นไพ่พระพายใบสุดท้ายเนาะ ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ มีสติในทุกเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมัน มันนาทีสุดท้ายหรือไม่ก็ว้าวุ่นใจแต่สำเร็จนะคะ อืม เกณฑ์การเดินทางโดดเด่นด้วยนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าเดินทางแล้วจะดี อืม มีเกณฑ์การ ลงทุนอะไรใหม่ๆ ถ้าลงทุนอะไรใหม่ๆ เน้นเป็นการเรียนรู้หรือความรู้นะคะ ถึงจะดี หรือความสามารถแทนที่จะลงทุนเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์การได้หยุดพักผ่อนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ใครรองานอยู่ ถ้ารอมานานแล้วมีเกณฑ์จะได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คว้าโอกาสนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตกงานหรือรองานอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะหยุดพักก่อนที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์การหยุดพักในช่วงนี้ก็ขอให้พักให้เต็มที่ ชาร์จแบตให้ตัวเองให้เต็มที่นะคะ คุณจะได้มีพลังในการกลับมาทำอะไรใหม่ๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน ชาวราศีมังกรเรื่องเงินเป็นอย่างไรปักแรกสิงหาคมนะคะ เรื่องเงิน อ่าเงินดีนะคะ แต่ระมัดระวังเรื่องการลงทุน สองนะคะอืมมันมีอะไรที่ยังค้างๆคาๆหรือว่ายังใช้เงินได้ไม่เต็มที่ในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรระมัดระวังเรื่องเงินด้วยนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเนาะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ พระแม่อุมา แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ การเงินคุณจะจัดการได้ถึงจะเหนื่อยหน่อยก็เถอะนะคะ ยังเอาอยู่ เออ ยังเอาอยู่นะ ถึงแม้บางทีมันจะใช้ได้ไม่เต็มหน่วย เต็มไม่เต็มหน่วยในการใช้จ่าย ต้องยั้งมือว่าเราอย่าเพิ่งใช้อันนั้น เราอย่าเพิ่งใช้อันนี้นะคะ แต่คุณก็ยังเอาอยู่ในทุกๆเรื่องที่คุณต้องมีการรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายหรือในเรื่องเงินนะคะ ระมัดระวังเรื่องรถนะคะ รถอาจจะมีปัญหาที่จะต้องให้เสียเงินนะคะ แล้วก็ ช่วงเรื่องลงทุนอย่างที่บอกนะ ระมัดระวังเรื่องลงทุนนะคะ ลงทุนอะไรเกี่ยวกับการเรียนรู้การศึกษาการสอบการเลื่อนระดับเนี่ยต่อยอดเนี่ยดี แต่ถ้าลงทุนธุรกิจที่ใช้เงินก็อย่าพึ่งนะคะ รอก่อน อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักนะคะ แล้วความรักชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร ความรักต้องมีการต้องเลือกเนาะ เออ เลือกไปต่อหรือเลือกพอแค่นี้ จะเลือกคนนี้หรือเลือกคนนั้น อาจจะต้องมีการตัดสินใจสักหน่อยนะคะ หรือไม่ก็ เอ่อ ต่อก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวอธิบายเพิ่ม <laughs> ท้าววิษณุกรรม อ่ะ พระอาทิตย์ โอ้โห โอเค คนโสดก่อนเลย คนโสด คนโสดมีเกณฑ์จะมีคน เอ่อ เข้ามานะคะ เป็นคนใหม่ๆ เออ ทีนี้อาจจะเลือกก็ได้ว่า เฮ้ย เราจะรอคนเก่าหรือคนใหม่ดี หรือเอาคนใหม่ดี พระอาทิตย์นะคะ แนะนำให้เลือกคนใหม่ เพราะว่ามันเป็นความรักที่สดใสอะไรใหม่ๆนะคะ เก่าๆมันก็คง คงจะเป็น energy เหมือนเดิมๆอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเลือกใหม่เลยดีกว่า ถ้าคุณกำลังตัดสินใจเลือกอยู่นะคะ เก่าหรือใหม่ให้เลือกใหม่นะ เออ มีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวต่างชาติเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเลือกสรร เอ๊ะ เราจะคุยรู้เรื่องไหม เราจะเอาดีไหม หรือคนเก่าคนใหม่ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ทีนี้คนโสด เอ้ย คนไม่โสดนะคะ คนไม่โสดเนี่ย ระมัดระวังแล้วกันเนาะ อาจจะต้อง balance ชีวิตสักหน่อยกับการงานหรือความสัมพันธ์ บางทีความมีอีโก้หรือเชื่อมั่นในตัวเอง หรือว่าเน้นเรื่อง เรื่องงานหรืออยู่กับตัวคนเดียวมากไปเนี่ย มันอาจจะไม่ balance ชีวิตของความสัมพันธ์ที่เป็นคู่นะคะ ถ้าใครมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความทนายความหรือต้องใช้ทนายความหรือการเลือกที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย บางที ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก คุณมี คุณมีเส้นทางของตัวเองอยู่ในใจแล้ว เพราะฉะนั้นก็เชื่อตรงนั้นนะคะ ใต้สำรับเนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจเลือกที่แบบเออจะอยากอยากจะอยู่คนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเลือกในการอยู่คนเดียวหรือว่าไปต่อของความสัมพันธ์ที่เป็นคู่นะคะ ก็ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็ balance ชีวิตในทั้ง ให้ตัวเองและคู่รักของคุณมันจะได้ไปกันได้ด้วยดีนะคะ อืม ก็ขอให้คุณโชคดีกับความสัมพันธ์นะ มันถึงจุดที่ต้องเลือกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีมังกรเนาะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรปักแรกเดือนสิงหาคมไพ่ใบแรกนะคะไพ่อยากบอกโอ้ไพ่ใบแรกนี่เป็นไพ่ของข้อตกลงการเซ็นสัญญาการอยู่ด้วยกันแบบข้อตกลงนะคะเงื่อนไขบางประการอืมก็ขอให้ตัดสินใจหรือว่าตกลงด้วย ด้วยความที่ เป็นผลบวกให้กับตัวคุณเองหรือมีประโยชน์กับตัวคุณเองมากที่สุดนะคะเกณฑ์การเดินทางโดดเด่นการเปลี่ยนแปลงโดดเด่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดดเด่นด้วยนะคะ ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ของเบ้งนะคะความฉลาดนะคะ ถ้าคุณวางแผนในชีวิตดีนะคะชีวิตคุณก็จะไป ในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นวางแผนชีวิตแล้วก็ไปตามเส้นทางที่คุณวางไว้แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะเป็นไพ่ของการเดินทางเป็นไพ่ของการศึกษาต่อการแข่งขันหรือวางแผนชีวิตเพื่ออนาคตข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นวางแผน เอ่อ เลือกตัวคุณเองมาอันดับแรกนะคะไพ่สุดท้ายนะคะเป็นไพ่ของพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะบางทีถึงเวลาการหยุดพักในบางเรื่องนะคะเพราะฉะนั้น ก็พักให้เต็มที่นะคะอยู่กับตัวเองให้เต็มที่มีความสุขกับตัวเองให้เต็มที่นะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะถึงเวลา หยุดนิ่งหรือว่าหยุดพักนะคะอ่ะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ